โอ้นี่แม่มาเอาหมูนี่ให้แน่ไปยังนี่ มาแม่มาแม่มาแม่นี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้ย อึบเอาไปแล้วครับพี่น้อง อึบเอามาพี่น้องเอา เอาบ่แต่ว่าพี่เรามันสิเข้ามาพี่ละ เอา ผู้ใดผู้ใดจักตัวสองแหสองดางนี่ครับพี่น้อง เอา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 พี่นะครับอุ้ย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  เรียนหนี ใช่ล่ะเขาบ่ บ่ถือจังใดนั่น <laughs> พูดนะครับพี่น้องเอาสามสี่ สามสี่ตัวอยู่ดอก เอาอันนี้ก็บ่ธรรมดาเอา สะดุ้งใส่ขอเบิ่งแหนะครับสะดุ้ง บ่ได้เอา สะดุ้งก็ยืนเงียบๆก็บ่แม่นได้บ่ได้เด้อพี่น้องหลายๆ <laughs> หลายๆคือกัน <laughs> เอาเหียนี่ครับเหียนี่ เหียนี่โอ้พี่น่าเลียนออกก็มีเอา เลียนออกก็ยามันเอาไม้มาสั่นว่า เอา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  ถ่ายครับเอาเลย ดึงขึ้นไปเลย เบิ่งเอาพี่น้องครับผม อุ้ยปุ่นน่ะหลอดเผา หลอดเผาใส่ละใส่ละ เอาเอา สะดุ้งกับพ่อสะดุ้ง เออ <laughs> เอาสันลงสะดุ้งพี่ <laughs> สันลงสะดุ้งเออเราตักเอารถเนาะเมียนได้แหละเนาะโอ้ง่ายๆ นี่ละ เอาแบบง่ายๆนี่แหละครับผม อืม เอา มาพี่น้องมาเบิ้งครับมาเบิ้ง แหคุ้มแหฟังจังไดนี่เปอะ <laughs> ปาดเมียนอีหลี แม่งแหนี่ครับพี่น้อง ปาดหมูป่าตะเพียน ฝูงปลาตะเพียนครับพี่น้องครับผม ตั้งพี่มีบ่ ปาดโถ มาลุ้นกันครับเบิ้งเบิ้งเพิ่นห่าวขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาตะเพียนครับพี่น้องปลาตะเพียนปลาธรรมชาติครับเขื่อนห้วยหลวงครับพี่น้อง ปาดโถเอ้า เพิ่นนะพี่น้องเบิ้งมองนี่ ปาดโถพี่น้องเฮ้ย ประมาณสามสิบบ่อยู่ดอกครับตอนนี้สามสี่ห้าโล สุดยอดครับจังหวะนี้ครับ ถึกหลายแห้ง นั่นนั่นอยู่หลังสะดุ้งเพิ่นเพิ่นเพิ่นครับหน่วยว่านแม่ว่านแม่ หลังสะดุ้งเพิ่น เอาลงมาสะดุ้งแล้วลงสะดุ้งแล้ว ลงไป แดนขึ้น โอ้ยพุ่นนะครับเหียพุ่นก็ได้เอา ถึกหลายหลายครับพี่น้องเบิ่งครับ เต็ม นี่ก็หลายครับพี่น้องเอา <laughs> เหียน้อยๆเหียน้อยๆกับมันอยู่เด้อนี่ สุดยอดครับ เอ้ามึงกันไหนแหผมกำลังห้าวพี่น้อง ผมกำลังห้าวครับ เออแต่ละจังหวะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งแหนี่ครับมาเบิ่งแหนี่ แหนี่ อุ้ยมา <laughs> เอ้าอุ้ย บ่บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องพุ่นนะครับ ป้าถูเอาไป เฮ้ยสุดยอดครับแต่ละจังหวะครับแห เขาคักเขาเนี่ยมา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 เบิ่ง
พูดอ่ะมาเบิ่ง
ลากขึ้นลากขึ้นครับ เออแต่ละจังหวะครับพี่น้องเครื่องสอบปุ๋ยเราบัดเถอะนี้
เอาเมียก็ได้คั่วเองล่ะพี่น้อง
เออ
สีท่าเล็บเมียสิออก
ต้องคั่วเองอย่างเดียวนะวะ <laughs> บ้านหลายก็ได้คั่วหลายเด้อสนะ ป้าพี่น้องครับ ส่วนมากแต่ตะเพียนบ่ครับนี่
ครับตะเพียนครับ ตะเพียนแม่พี่น้องโอ้ยมันคักมันแน่
ตะเพียนธรรมชาติเนาะ คือเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องนะ
มืออื่นเปิดอีกมือฮื้อปิดอีกนะแม่
อุ้ยปลารดพี่น้อง
น้ำซัว
โอ้ปลารดปลารด นอกน้ำปลารดนอกน้ำ
ที่ตัว
เออ เอา
ปลาเอาเลย